วู้สวัสดี สวัสดี สวัสดี สวัสดีกันหน่อย สวัสดีทุกคนด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปนนท์ชวนบ่นอีกแล้วนะครับตั้งแต่เรา เว้นไปค่อนข้างที่จะนานอยู่นะทีนี้เนี่ยผมก็มีคำแนะนำนะครับอยากจะมาบอกให้กับไอ้พวกที่มันมาทำ แบบเนี้ย เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือว่าเขาอาจจะ อยากให้ติดตามผมหน่อยไอ้ติดตามกูหน่อยดิมึงอะติดตามกูให้หน่อยดิวู้เดี๋ยวแจกบัตรทูนะเว้ยเพื่อน ไอ้มึงอะมาหน่อยเร็วติดตามกูหน่อยบัตรโถ ผมไม่ขอเปิด ชื่อเปิดรูปแล้วกันนะให้มันเซ็นเซอร์ไปดีละ เดี๋ยวจะเข้าทางมัน นะเดี๋ยวมันได้ใจใหญ่ทีนี้เดี๋ยวมันมาใหญ่เลยโอเค โทษที มันจะหล่นโอเคอยากได้ติดตามเยอะใช่ป่ะใน YouTube อ่ะ ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจที่จะทำแค่เป็นแบบคลิปเกมเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอ่ะคือ แคทเกมฮาตลกใครเครียด
สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม
แค่เนี้ยที่จริงจะทำแค่นี้แต่ไปไปมาๆแล้วมัน
วันนี้ก็เป็นเช้าที่ร้อนระอุกันเลยทีเดียวนะครับ
ไอ้มันพอมันปั้งแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะหยุดแค่เกมเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีอะไรมากมายแบบนอกจากเกมมันเยอะมันเยอะแยะเลยเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมอย่างที่ผมล่าสุดนี้ไป นอน
口で言うのは簡単だが現実は厳しい。
ก็ดีนะอากาศดีอากาศถือว่าดีแถวบ้าน อะไรช่างมันข้ามไปดีกว่า หลายคนเนี่ยก็อยากจะทำ YouTube ให้แบบว่าเป็น popular แบบให้มีคนติดตามกูเยอะๆหน่อยโอ้โหเมื่อก่อนนี้จะเป็นในหมู่ของวัยรุ่นนะอายุก็จะประมาณสักยี่สิบขึ้นสิบแปด ยี่สิบขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ดีเหมือนกันนะตั้งแต่สิบขวบเลยก็ ทำแล้ว
เฮ้ย
ไม่เคยฟาดฝันอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะตายแล้วเนี่ย
มาผิดไปสองครั้งแล้ว
เฮ้ยอ๋อลืมหนึ่ง
เราเริ่มต้นยิ่งไวเนี่ยก็จะยิ่ง ได้เปรียบ กว่าคนอื่นเขาที่เขาเริ่ม ช้าแล้ว ใช่ ผมหมายถึงช้าแล้ว
แบบตรงนี้
อุดรูของตัวเองละ
อุดอู อุดอู
แต่อย่างผมผม ยี่สิบสามปีก็ถือว่าช้าอยู่นะถือว่าช้านะคนอื่นเขาไปกันยันดาวอังคารแล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยๆวาร์ปไปแล้วกัน ให้เขาไปตั้งฐานกันก่อนเดี๋ยวเราวาร์ปทีเดียวเลย อะไรในเมื่อเราอยากทำแล้วเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้จะทำอะไรผมแนะนำง่ายๆเลยนะอันดับแรกเลยเราจะต้อง ทำในสิ่งที่เรา อยากจะดูมันก่อนใน YouTube ทำไมผมถึงถึงบอกว่า ทำในสิ่งที่เราอยากจะดูมันก่อน เพราะว่าคนที่ดูคลิปเราเนี่ยเป็นคนแรกเนี่ยมันก็คือ ตัวเราเองผมผมพูดถึงตัวเราเอง ใช่มันไม่ไม่เป็นคนอื่นไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเพราะว่ามึงทำคลิปของมึงแล้วมึงก็ต้องดูคลิปของมึงก่อนถูกต้องไหม ไม่ใช่ว่ามึงทำคลิปแล้วมึงไปอยากให้คนอื่นดู ใครเขาจะอยากดูคลิปมึง มึงก็ต้องดูคลิปของมึงเองก่อนแล้วมึงก็ต้องชอบคลิปของมึงก่อนมึงถึงจะ ทำให้มันเป็น คลิปของมึงเอง แล้วก็ ปล่อยออกไปให้คนอื่นเขาได้ดูนี่ก็หลักการง่ายๆทำคลิปลง YouTube ก็ทุกคลิปแหละที่เขาทำ มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นสิ่งที่เขาอยากให้มันมีใน YouTube ของเขาเอง
ว่าตรงนี้
อุด
อุดอู
รูของตัวเองละ
อุดอู
อุดอุดรูอุด
เอออุดรู
รูอะไรอ่ะ
รู รูรู
ฮะ อันนั้นไงรูถ้ำ
รูอะไร
อ๋อ
พี่ก็คิดด้วยเนาะ
แต่การทำคลิปเราก็จะต้องดูด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาอยากจะดูไหมหรือว่ามีมึงคนเดียวที่มึงอยากจะดูคลิปของมึง มันก็ตรงกับจุดประสงค์ของ ครั้งแรกที่เราตั้งเอาไว้แล้วว่า เราตั้งเอาไว้เท่าไหร่สมมุติว่าเราตั้งเอาไว้ไอ้เนี่ยคลิปกูทำไป กูดูคนเดียวมึงก็ไม่ต้องเปิดสาธารณะเลยมึงก็ดูของมึงคนเดียว ก็พอแล้ว ก็นั่นก็จบแล้วเป้าหมายของมึงแต่ถ้ามึงตั้งเป้าหมายว่ามึงอยากจะให้คนทั้งประเทศดู หรือให้คนทั่วโลกดู มึงก็ต้องทำคลิปที่ คนทั้งโลกหรือคนทั้งประเทศหรือว่า ทุกคน ดูคลิปมึงแล้ว ดูได้ทุกคน ไม่ใช่มึงดูได้คนเดียวแบบของกูก็ การที่คุณจะทำคลิปให้มัน มีชื่อเสียงหรือว่า ทำให้คุณเองเนี่ยมี เขาเรียกว่าเป็น popular คุณก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้ก่อนว่า มันจะเป็นยังไงเมื่อมันสำเร็จแล้วมันจะได้อะไรมันจะมีผลอะไรมั่งถ้าทำคลิปเกมแบบเรื่อยเปื่อยหรือว่าคลิปไปเที่ยวอะไรพวกนี้แบบเรื่อยเปื่อยแน่นอนว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมามันก็จะเรื่อยเปื่อยเหมือนกันนะครับนี่มันครบห้านาทียังวะเนี่ย โอเคครบแล้วนะ อ่ะสรุปง่ายๆอีกทีแล้วกันอยากทำอะไร เรื่องของมึง